พอเสร็จปุ๊บก็ให้ switch นะครับ switch แต่ว่าเรายังไม่ได้ add ตัว backdrop เพิ่ม เราก็ add ก่อน backdrop อันถัดไปก็จะเป็นฉากป่า ใส่ป่าเข้าไป เดี๋ยวผมจะพิมพ์ตัวนี้นะครับ ชื่อตัวนี้ให้เป็น third stage นะครับ ให้สลับไปที่ third stage อันนี้ก็จะโปรแกรมยาวนิดนึงนะ เพราะว่าเรามีหลายฉาก พอมาที่ฉากที่สาม ผมเขียนไว้แล้วว่าผมจะให้เขาเดินจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา ตอนนี้ตัวละครอยู่ตรงนี้ ก็จะต้องใช้ตัว อีเวนท์ที่ว่าเมื่อ backdrop มันนะครับ เปลี่ยนไปเป็น third stage ปุ๊บ ให้เขาเนี่ยจากตรงเนี้ยให้มาอยู่ตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาดูก่อนว่าตรงเนี้ยตำแหน่งที่เท่าไหร่ ปุ๊บ ลบสองสี่ ไปตามเนี้ยนะครับผมลองลากมาวางดูก่อน แล้วก็ให้เขาเดินเข้ามา ก็ให้ไกด์เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ไกด์เข้ามาตรงนี้ อ่ะตรงกลางๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอพ่อมดปุ๊บ ลองดูเท่าไหร่ x ที่ลบหนึ่งร้อยก็ก็พิมพ์ไป ลบหนึ่งร้อย พอตรงนี้เสร็จปุ๊บ ผมอยากให้พ่อมดโผล่มาหลังจากตัวเนี้ยเดินมา พ่อมดอยู่ตรงไหน พ่อมดตอนนี้ยังไม่มี ผมก็ต้องเพิ่มพ่อมดเข้ามา เพิ่มพ่อมดเข้ามาตัวหนึ่ง เพราะว่าพ่อมดนี่ผมขอให้หัน หันหน้ามาเจอกันหน่อย ก็กดฟลิปนะครับผม เอาละ ตัวนี้พอเดินมาเสร็จปุ๊บ ให้พ่อมดโผล่มา จะต้องทำยังไง broadcast เป็นเหมือนตัวบอกได้ว่าหลังจากตรงนี้ไปจะให้ทำอะไร ผมก็จะบอกว่าเนี่ยให้ broadcast เป็น message อันถัดไปนะครับ ผมเป็น เอ็ม สาม มาที่พ่อมด เมื่อได้รับ message เอ็ม สาม ปุ๊บ ให้พ่อมดโผล่มา ให้พ่อมดโชว์ ให้พ่อมดโชว์ตอนนี้แสดงว่าตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ธงเขียวเริ่ม พ่อมดต้องแอบอยู่ต้องหายไปก่อนนะครับ โผล่มาโผล่มาตรงตำแหน่งนี้ ตอนนี้พ่อมดยังไม่ได้ขยับ เพราะฉะนั้นโผล่มาตำแหน่งนี้ได้อยู่แล้วนะครับ เอาละอ่ะลองมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ได้มาตามที่ผมต้องการแล้ว ถัดไปตัวละครสองตัวนี้ก็จะคุยกันนะครับ พ่อมดกับเจ้าตัวหัวแดงเนี่ย ตัวหัวแดงก็จะขอ จะบอกว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วก็ขอน้ำยาวิเศษพ่อมดแล้วพ่อมดก็ให้ ดังนั้น เรากลับมาที่เจ้านี่ก่อน หัวแดงก็จะต้องพูดแล้วว่า ตอนนี้ผมจะขอขอน้ำยาวิเศษนะ เขาก็จะเริ่มพูด หลังจากที่พ่อมดโชว์ตัว ผมก็อยากให้ส่งเมสเสจกลับไปว่า โชว์ตัวจบแล้ว หัวแดงเริ่มพูดได้แล้ว จริงๆอาจจะมีวิธีอื่นนะครับ อย่างเช่น ตั้งเป็นเวลาไว้ว่า อาจจะสัก สอง วิหรือ สาม วิ แล้วให้เจ้าตัวเนี้ยพูดออกมาก็ได้ แต่ว่าผมผมชอบการใช้ broadcast message มากกว่า เมื่อ broadcast message ไปเสร็จปุ๊บ ก็เจ้าตัวหัวแดงนะครับผม เมื่อกี้ผมเรียกหัวส้มใช่ไหม หัวส้ม เมื่อหัวส้ม ได้รับ เอ็ม สี่ มา หัวส้มก็พูดเลยว่า ผมมีปัญหาอย่างนี้ ผมอยากได้อ่ะ ประโยคมันยาวไปหน่อย ผมขอแบ่งเป็นสองประโยคแล้วกันนะครับ ก็เป็นขอความช่วยเหลือ แล้วก็ จะขอน้ำยา พิเศษ อืม เสร็จปุ๊บ อ่ะ สมมุติเป็นสี่วิ สี่วิเหมือนกัน แล้วก็ผมก็อยากให้รู้สึกว่าพ่อมดมีเวลารอคิดแป๊บหนึ่งก็ ให้รอสักพักหนึ่งครับอาจจะหนึ่งวิหรือสองวิก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แล้วก็ค่อยส่งเมสเซจไปว่า ให้พ่อมดตอบกลับนะครับผมก็เป็น เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า พ่อมดก็พอได้ เอ็ม ห้า ก็ต้องตอบกลับ receive เอ็ม ห้า ให้ตอบกลับอ่ะก็อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอเคได้เลยนะครับผม ได้เลยเมื่อเพื่อผลประโยชน์เพื่อประโยชน์ของคน ส่วนมากนะครับผม ประมาณสักห้าวิ ถ้าเกิดสมมุติว่า อยากได้ภาพ ตัวน้ำยาหรืออยากได้ภาพตัวละครเพิ่มก็ให้วาดเอาสมมติตรงเนี้ยผมต้องการขวดน้ำยาแล้ว ผมก็จะวาด วาดไปอาจจะวาดโดยใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวบรัช อย่างนี้ก็ได้ นะ ปึ๊บ อืม อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าวาดแบบนี้ไม่ถนัด ก็ใช้เป็นตัว เลขาคณิตวงกลมสี่เหลี่ยมเข้ามาช่วยก็ได้นะครับ ใช้ยังไงอันนี้ผมสมมุติแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่า ใช้เจ้าตัวนี้แทนก็ได้ครับ ตัวนี้เราก็จะได้รูปทรงรูปร่างที่มันโอเคสวยงามกว่า เพราะว่ามันเป็นเลขาคณิตเนาะ ใช้ตัวนี้นะครับผม มาเป็นปากขวด ปากขวดก็ ให้ไม่มีเส้นก่อน เราก็ใช้ตัวเส้นเนี่ย ถ้ากลัวมองไม่เห็นก็เลื่อน เอาละ อันนี้เส้นบางไปนิดนึงนะครับ ก็เพิ่มขนาดเส้นไป สักห้าก็ได้ ได้ไหมลองดู อ่าได้ ปึ๊บ ประมาณนี้ อ่าเบี้ยวๆนิดนึงไม่เป็นไร สมมติขวดน้ำยาเท่านี้นะครับ แล้วก็น้ำยาอยู่ข้างในหน่อยหนึ่ง เป็นสีแปลกๆหน่อยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เด็กระบายสีตัวน้ำเอานะครับ น้ำยาแม่มดก็จะมีพ่อมดก็จะมีแบบ เป็นฟองๆ ปุ๊บปุ๊บระเบิดระเบิดนิดนึง อันนี้แล้วแต่จินตนาการเด็กเลยนะครับ ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็ นะครับกลับมาที่โค้ดเมื่อพ่อมดนะครับผมพูดว่าโอเค จะให้ เราก็ส่ง message ไปหน่อยนึงว่าพอเขาจะยกให้แล้วอ่ะ ให้เจ้าตัวน้ำยาเนี่ยโผล่มา ก็ broadcast message ไปเป็น M ที่หก นะครับ เอ็ม หก ขวดน้ำยาใหญ่ เราก็ย่อหน่อยนึงนะครับ ขยาย ขวดน้ำยาเล็กๆหน่อยนึงขวดน้ำยาสัก สี่ สี่สิบ อ่าโอเค ขวดน้ำยาโผล่มา เมื่อได้รับ message ได้ เอ็ม หก ปุ๊บให้ขวดน้ำยาโชว์นะครับ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นก็จะต้องหายใช่ไหมครับ เอาละหลังจากโชว์แล้วอุตส่าห์เป็นพ่อมดก็ให้มันลอยมาหาหัวส้มเลยละกัน ก็ให้ glide นะครับ ให้ glide มาที่ หัวส้มอ่าเพราะถ้าจะ glide ปุ๊บ เดินมาปุ๊บมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อนตรงมือ แล้วก็ให้ glide ไปที่ glide ไปที่นี่นะครับ เป็นลบแปดสิบเอ็ดกับลบหนึ่งสองสี่ โอเคพอคุยตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะให้เปลี่ยน เปลี่ยนฉากไปเลย แต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนขอบคุณสักหน่อย เราได้ของมาแล้วเขาให้ของมานะครับ เจ็ดปุ๊บ เมื่อ receive เอ็ม เจ็ด เมื่อ receive เอ็ม เจ็ด เมื่อ receive เอ็ม เจ็ด ปุ๊บ ก็ให้พูดขอบคุณนะครับ เอาละแล้วก็พอจบตรงนี้ก็เปลี่ยนฉาก กลับไปที่หน้าปราสาทเหมือนเดิม ก็ switch backdrop กลับไปที่ ตัว stage ที่สองนะครับ มาลองดูกัน กด เริ่มต้น ตัวละครสองตัวก็จะคุยกันใช่ไหมครับแล้วก็พอคุยเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนฉากเดิน เดินมา ก็จะบอก ปึ๊บแล้วก็ขวดน้ำยาวิเศษโผล่มา อ่า มีอะไรเกิดขึ้นครับ ตอนที่เปลี่ยนฉาก พ่อมดยังไม่หายใช่ไหมครับแล้วก็น้ำยาก็ไม่หายทุกอย่างไม่หายเราก็จะต้อง ให้ตัวน้ำยา ถ้าไม่ให้มันหายไปก็คือต้องให้ไปเดินไปพร้อมตัวละครนะครับ งั้นผมจะตั้งให้ตัว เมื่อเปลี่ยนฉากนะครับผมเป็น เอ็ม แปด เพื่อให้พ่อมดหายไปแล้วก็ให้ทุกคนตั้งค่าใหม่นะครับ ทุกคนตั้งค่าใหม่ยังไง พอมา เอ็ม แปด ปุ๊บ เอ็ม แปด ให้พ่อมดหายไปก่อนเลย เพราะเราจะเดินกลับปราสาทแล้ว พ่อมดไม่ พ่อมดก็อยู่ในป่าตามปกติ เพราะฉะนั้นพ่อมดก็หายกลับไปได้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมเมื่อ เมื่อได้รับ เอ็ม แปด ก็ให้มาอยู่ตรงกลางพร้อมกับตัวละคร ดังนั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตัวละครอยู่ตรงไหน ให้ เอ็ม แปด ตึ๊บ อันนี้จะเป็นความยากเมื่อเรามีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราก็ให้เหมือนกับเขาเอากับตัวขวดน้ำยาใส่กระเป๋า แล้วก็เดินกลับไปเฉยก็ได้ แต่นี้ผมลองให้มันอยู่ด้วยกันก่อน ก็ให้เริ่มต้นจากตรงนี้ละกันนะครับ เมื่อได้รับปุ๊บก็ให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้ไกด์มาที่ตรงกลางนะครับ ไกด์มาตรงกลาง มาตรงประตู ประตูอยู่ที่เท่าไหร่ ลบแปดกับลบห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด อันนี้ขวดก็ต้องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเริ่มที่ สอง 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 หนึ่ง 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 เหมือนกันนะครับ เมื่อ เอ็ม แปด ปุ๊บก็ไปที่ ลบสอง สอง สอง หนึ่ง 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 ก็ลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เสร็จปุ๊บ เมื่อให้ไกด์ไปที่ลบแปดกับลบห้าสิบเจ็ด เหมือนกัน ไกด์ไปที่ลบแปด ให้ไกด์ไปที่ลบแปดกับลบห้าสิบเจ็ด เหมือนกัน โอเค ทีนี้ลองมาดูได้ไหมก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้มันซ้อนๆกันไปนิดนึง เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาหน่อยก็ได้ ให้ ให้เขาเลื่อนตัวนี้ลงมานิดนึง ก็อาจจะเป็นตัว ตัวนี้จากลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นลบหนึ่งหนึ่งสามก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ลบเพิ่มไปหน่อยเป็นลบหกสิบทีนี้ถ้าเกิดสมมุติผมทำอยู่แค่ตรงนี้ มันจะยังไม่สามารถหยุดตัวโปรแกรมได้นะครับ มันจะรันไปเรื่อยๆ ผมก็จะต้องใช้ตัว Stop all มาวางปิดตรงสุดท้ายที่ตัวละครหัวแดงหัวส้มเนี่ย เดินมาที่จุดกำแพงหน้าประตูเนี่ยนะครับ เมื่อรันเสร็จปุ๊บ พอถึงฉากนี้ทุกอย่างก็จะหยุดตามชื่อ Stop all ตอนนี้ก็จะรันโปรแกรมมาอยู่ตรงพ่อมดนี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้ละ ปึ๊บ เลื่อนเข้ามา ขอบคุณนะครับ แล้วก็จะมาที่ตรงนี้ แล้วทุกอย่างก็จะหยุด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทำตัว Scratch ที่เป็นเนื้อเรื่องหรือว่าเป็นนิทานนะครับจาก Storyboard คุณครูก็ลองให้เด็กเขียนตัว รายละเอียดเนื้อหาเนี่ยลงในกระดาษเป็น Storyboard ก่อน แล้วก็ให้เขาลองเขียนโปรแกรมจากในนี้ดู ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้เวลานานก็อาจจะเขียนแค่สักแผ่นหนึ่งก็ได้นะครับ แผ่นหนึ่งก็สักสามฉากสี่ฉากก็ได้เอ่อสาม สามสี่ตอนประมาณนี้นะครับ อันนี้ของผมเขียนไปหกตอน ก็จะใช้เวลาพอสมควร ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็รอดูนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ